เอาล่ะวันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นวิ่งแข่งหนีงูยักษ์กันดีกว่า
อะไรนะหนีงูยักษ์เนี่ยนะพี่ฝน
ถูกต้องแล้วใครวิ่งแข่งหนีงูยักษ์ได้สำเร็จคนนั้นก็รอด
หมายความว่าไงใครวิ่งไม่ทันก็ไม่รอดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ถูกต้องไงงั้นเอาอย่างนี้เราไปวิ่งแข่งหนีงูยักษ์กันดีกว่า
อยู่ดีๆก็วิ่งออกไปเฉยเลยอ้ายช่วยด้วย
<laughs> มาแล้วเข้าคุณงูยักษ์ออกมาจากบ้านแล้ว
หลบก่อนพี่ฝนหลบก่อนหลบก่อน
ลบได้ไงพี่ฝนก็ต้องวิ่งหนีเหมือนกันโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่าเขาเออมาแล้วทุกคน
ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนี่มันเกิดอะไรขึ้นพี่ฝนหนีไม่รอดพี่เอกไปไหนแล้วน่ะ
พี่เอกกลับมาวิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วทุกคน
ปุ๊กปิ๊กไปข้างหน้าแล้วดูเหมือนว่าปุ๊กปิ๊กจะวิ่งแซงทุกคนไปสำเร็จ
จริงหรือเปล่าปุ๊กปิ๊กเนี่ยนะ
ใช่แล้วอ้าวเดี๋ยวก่อน <laughs> แล้วนั่นไปอยู่ข้างหลังตั้งแต่ตอนไหนน่ะ
ก็ฉันวิ่งแซงอยู่ดีๆพี่เอกก็วิ่งตัดหน้าขึ้นไป
เออและแล้วก็ไม่รอดเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามาวิ่งแข่งพร้อมกันใหม่ดีกว่านะ
แล้วปุ๊กปิ๊กอะ
ปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนอ่ะ
น่าจะเข้าเส้นชัยไปแล้วละมั้ง
ปุ๊กปิ๊กนายเข้าเส้นชัยเออไม่ใช่แล้วล่ะ
เกือบจะเข้าเส้นชัยได้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้เขาออกมาจากปากทางปากทางบ้านเข้าตรงนี้ใช่หรือเปล่า
แต่ถ้าเราวิ่งออกไปอ่ะแล้วเขาก็จะวิ่งตามมาทันทีเลย
งั้นเอาอย่างนี้คราวนี้เราวิ่งให้สุดชีวิตเลยก็แล้วกันนะ
หมายความว่าไงคราวนี้
คราวนี้ฉันจะไปก่อน
จะมีคราวหน้าอีกหรือไงอ่ะ
<laughs> เอาละนะหนึ่งสองสามไปเลย
ไปเลยพี่เอกขอนำไปก่อนนะทุกคนนะ
ฮะฮะแย่แล้วเขาออกมาแล้วทุกคน
เขาออกมาข้างหลังแล้วหลบฉันหน่อยแล้ว
เราจะต้องรีบวิ่งหนีไปให้สุดชีวิตโอ้โหทำไมเขาตัวใหญ่ชะมัดล่ะ
ฉันไม่รู้หรอกฉันไปก่อนแล้วไปแล้วไปแล้ว
และฉันก็ไม่รอดเหมือนเดิม
เอ้ยปุ๊กปิ๊กหลบพี่เอกก่อนปุ๊กปิ๊กอืมเฮ้ย
ทุกคนไปไหนกันหมดแล้ว
ตรงนี้มีจุด save ให้อยู่พี่ฝน
ฮะมีจุด save ด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วเราวิ่งลอดใต้ตรงนี้มาเนี่ยเขาเข้าไม่ได้
ฮะจริงเหรอ
มาเลย
งั้นเอาอย่างนี้คราวนี้พี่ฝนจะวิ่งแบบจริงจัง
ใช่แล้วพี่ฝนต้องวิ่งแบบไม่คิดชีวิตอ่ะ
<laughs> วิ่งแบบจริงจังแล้วก็จะไม่หันหลังกลับไปอีกแล้วทุกคน
ฉันเป็นกำลังใจให้นะยืนตบมือให้อยู่ตรงนี้ก่อน
โอ้โห เข้ามาแล้วทำไงดีละทีนี้น่ะ
โอ้โหดูนั่นดีเขาเลื้อยมาเร็วมากๆเลยอ่ะ
ทางข้างหน้าเป็นไงมั่งอ่ะ
ทางข้างหน้าก็เป็นทางปกตินี่แหละ
ทางข้างหน้าเป็นทางปกติได้ไงฉันเจอกับดักด้วย
มีกับดักที่ไหนแค่ต้นไม้ล้มต้นสองต้นเอง
นั่นแหละต้นไม้ล้มต้นสองต้นนั่นคือกับดักที่ฉันวิ่งหนีไปไม่ได้
พี่ฝนวิ่งช้าชะมัดเลย
<laughs> แย่แล้วเขาไล่ตามมาแล้ว
อ๋อท่าทางจะไม่รอดนะนะแบบนั้นน่ะ
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ยหาทางไปไม่เจอ
มันเป็นทางตรงวิ่งทะลุมาได้เลย
ไหนอ่ะ
ทางนี้พี่ฝนทางนี้
เดี๋ยวก่อนทุกคนอยู่ตรงนั้นกันใช่เปล่าโอ้โหแย่แล้วพี่ฝนกำลังจะถูกงับ
อ๋อ
เออเออรอดมาแล้วทุกคน
ในที่สุดก็มาจนได้สินะ
เออตรงนี้มีจุด save จริงๆด้วยงั้นหมายความว่าด่านข้างหน้าเราจะต้องวิ่งหนีคุณงูยักษ์อีกงั้นเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าพี่เอกเห็นพีระมิดอยู่ตรงนู้นด้วย
ไหนอ่ะ
นั่นไงข้างหน้านู่นไง
มีพีระมิดด้วยเหรอ
ใช่แล้วแล้วข้างหน้าก็เป็นทะเลทรายเฉยเลย
เออหรือว่าคราวนี้เราจะเจอคุณงูทะเลทรายหรือเปล่า
จะออกมาจากน้ำตกนี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าเออ งูคนนั้นเขาไม่ออกมาแล้วนี่นา
น่าจะข้ามตรงนั้นมาไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะกระแสน้ำตรงนี้โอ้เราลงมาได้ด้วยแห
พี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
พี่ฝนกำลังว่ายน้ำอยู่
มานี่เร็วหน้าพีระมิดมีทางเข้าด้วย
ฮะ พีระมิดมีทางเข้าด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยมาเร็วเข้าพี่ฝน
ฮะอะไร นี่ทะเลทรายเราจะเจองูหางกระดิ่งหรือเปล่า
งูหางกระดิ่งนะเป็นงูที่เขาคุ้มครองอยู่
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊ก นายวิ่งไปไหนอ่ะ
ทางเข้าพีระมิดมันอยู่ทางนี้ไงก็ต้องมาทางนี้สิ
โอ้แต่แบบว่าถ้าเข้ามาเราจะเจออันตรายไหมอ่ะ
พี่เอกเจอแต่จุด save อะทางเนี้ย
ไม่มีใครตามมาจริงใช่เปล่า
ไม่มีวันนี้ไม่มีงูออกมาเลยอะ
งูหางกระดิ่งก็ไม่มาใช่ไหมอ่ะ
งูหางกระดิ่งก็ไม่มา
โอ้อะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่อะไรงั้นเหรอ
มีคันโยกอยู่น่าจะเป็นลิฟต์แล้วนะ
ลิฟต์เหรอ
ใช่แล้ว
ในทะเลทรายเนี่ยนะมีลิฟต์ด้วย
อ้าวก็นี่พีระมิดนะ
โอ้กดได้จริงแฮะ โอ้ นี่เรากำลังลงมาอยู่ในพีระมิดแล้วเหรอเนี่ย
ฉันว่าเตรียมวิ่งกันดีกว่า
เตรียมวิ่งงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้ว
ฉันเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเหรอ
เสียงเหมือนเหมือนอะไรสับอยู่ชึบชับชึบชับอยู่เนี่ย
หรือว่าจะเป็นกับดักหรือเปล่า
พี่เอกว่าไม่ใช่หรอกมั้ง
โอ้ข้างหน้ามีจุด save เพราะฉะนั้นเราจะต้องนี่ก่อนเลยกดไว้ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะเจออะไรงั้นเหรอ
หรือว่าข้างหน้าจะมีงูมาวิ่งไล่เราหรือเปล่า
ระวังให้ดีนะ
โอ้ไม่ใช่งูแล้ว
ว้าหล่น
พี่ฝนไปไหนอะ
หล่น <laughs> เดี๋ยวก่อนเขามีกับดักของจริง
เขามีแบบเป็นลูกหินกิ้งลงมาด้วยเนี่ย
นี่ไงมีเป็นกับดักเราจะต้องกระโดดข้ามมาก่อนรอบหนึ่ง
พี่ฝนกระโดดมายืนรอตรงนี้ได้เนี่ย
ตรงไหนเหรอ
นี่ไงเขามีแท่งหินให้อยู่
โอ้โหโอ้โหเกือบไป
แล้วก็กระโดดกลับมา
โอ้มีงูอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วยนั่นคือกับดักนะ
น่าจะเป็นกับดักไม่ใช่งูจริงๆอ่ะ
ระวังนะ
อืมระวังอยู่
ตรงนี้เราสามารถกระโดดข้ามไปได้แล้วก็หลบก้อนหินก่อน
พี่ฝนเข้ามาได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนพี่ฝนกำลังตามไปโอ้โหถ้าเราไปตอนนี้มีหวังโดนก้อนหินทับแน่นอน
วิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งได้เลยใช่เปล่า
อ้าวไม่วิ่งเข้ามาแล้ว
หลบก่อน นี่มีก้อนหินหล่นลงมาจริงๆด้วย
ทางนี้ทางนี้ฉันเจอทางไปแล้ว
เจอทางไปแล้วเหรอ
นั่นไงข้างหน้านั่นน่ะ
มีบันไดอีกแล้วพวกเรา
เดินระมัดระวังตัวกันด้วยนะทุกคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีช่องอะไรบางอย่างเปิดกันใหญ่เลย
เออรู้สึกว่าจะเป็นทางลับพี่ฝน
เป็นช่องแอร์เหรอ
ไม่น่าใช่ช่องแอร์มั้ง
อ๋อในพีระมิดจะมีช่องแอร์ได้ไงอ๋อนี่ไงเป็นทางลับของจริง
เออช่วยด้วย
แย่แล้ว โอ้โหว่าแล้วเชียวมีงู
โอ้ช่วยด้วย
รีบหนีแล้วเข้า
ฉันไปก่อนแล้วนะทุกคนนะ
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่หน้าสุด
เดี๋ยวรอฉันด้วย
รอไม่ได้ของฉันก็ต้องหนีเหมือนกัน
โอ้โหดูสิมีทั้งกับดักมีทั้งงูยักษ์เพราะฉะนั้นต้องรีบไป
ใครเอาเฟืองอะไรมาไว้ตรงนี้เต็มเลยเนี่ย
มันคือกับดักหนาม
โอ้ตามมาแล้วพี่ฝน
เออโอ้โหดูท่าทางเขาจะติดอยู่ตรงนี้นะพวกเรา
แล้วพี่เอกอะ
อยู่นู่นไหน
มาแล้วทุกคน
อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
มาแล้ว
มาแล้วอยู่ไหนอะ
นี่ไงวิ่งอยู่นี่ไง
วิ่งตามมางั้นเหรอ
กำลังกระโดดอยู่เนี่ย
มีงูยักษ์ตามมาเปล่า
ตามมาสิ
หันกลับไปดูหน่อย
ไม่หันได้เปล่า
หันกลับไปดูหน่อย
หันไปดูกลัวไม่ทันน่ะ
อ่ะทันแน่นอนรับรองได้ทัน
ไม่ทัน
ทันยังไงก็ทัน
จะดีเหรอ
หันกลับไปดูเร็วเข้า
หันกลับไปดูตอนไหนอ่ะ
ตอนนี้
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหดีนะมาทันไม่งั้นไม่รอดแน่แหละ
อืม ถ้าไม่วิ่งอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทันแน่นอน
ถูกต้องปุ๊กปิ๊กนายไปไหนแล้วนะ
มีทางไปต่อรีบมากันเถอะ
ดูเหมือนว่าในนี้จะมีกับดักอย่างเยอะต้องระวังให้ดีนะ
โหนี่อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเฮ้อนั่นกับดักหนามอีกแล้ว
โอ้โหแล้วนี่ลูกกิ้งเป็นลูกคิดเลยดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้ นั่นพี่หวันคิดว่าฝั่งนั้นมีเส้นทางให้เรากระโดดข้ามไปนะ
เราต้องกระโดดไปบน บนชิงช้าเนี่ยเหรอ
บนสะพาน
อย่าเรียกว่าสะพานเลยแบบนี้
นี่ไงสะพานเชือกอ่ะ
แกว่งไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอกระโดดนำทางไปก่อนก็แล้วกัน
อ๋อไม่แกว่งพี่ฝน
หาชิงช้าเชือกอันนี้ไม่แขวงเหรอ
ใช่เพราะว่าน้ำหนักคงเยอะนะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอมาดูฝั่งนี้ก่อนอ๋อจริงด้วยไม่แกว่ง
กระโดดไปเลยเดี๋ยวพี่เอกกระโดดไปไม่ได้
กระโดดตามมานะตามมา
กำลังตามไปนะตามไป
โอ้โหฝั่งนี้ระวังให้ดี
หึทำไมอ่ะ
มีกับดักหนามอีกแล้ว
กระโดดเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เป็นไงอ่ะ
แย่แล้วกำแพงมันยุบเข้ามา
กำแพงอะไรนะ
กำแพงยุบมาดูดิ
กำแพงยุบเข้ามาเหรอ
กำแพงข้างๆที่มีหนามแหลมมายุบเข้ามา
แย่แล้วงั้นเอาอย่างนี้ทุกคนรีบไปก่อนเดี๋ยวพี่ฝนตามไป
ปุ๊กปิ๊กอย่าเบียดกัน
มาแล้วมาแล้วพี่ฝนมาแล้ว
พี่ฝนระวังด้วย
อ๋อจริงด้วยกำแพงหนามเขากำลังจะกระเถิบเข้ามาถ้าเราไม่ผ่านไม่หวังไม่รอด
แต่ใช่แล้วเราไม่ผ่านเราก็ต้องไม่รอดอยู่แล้ว
เดี๋ยว มาแล้วเออเออมีลาวาอีกต่างหาก
ทางนี้เลยทางนี้
โอ้น่ากลัวชะมัดเลยนะเนี่ย
ข้างหน้านั้นมีอะไรแปลกๆอยู่ด้วยนะ
ฮะมีอะไรงั้นเหรอ
พี่เอกมองเห็นแสงเรืองๆอยู่ข้างหน้า
แสงเรืองๆหมายความว่าไงอ่ะ
ลองเดินมาดูดิ
โอ้กับดักน้ำนี่น่ากลัวชะมัดเลยเขามีจุด save ให้เราหรือเปล่าแถวนี้นะ
นู่นไงจุด save สีเหลืองอะ
โอ้จริงด้วยแฮะ
ข้างบนมีเหมือนตุ๊กตาอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ
หรือว่าจะเป็นงู
ตุ๊กตาไม่ใช่งูเป็นรูปคนเลย
อ๋อเดี๋ยวก่อนงั้นมาทางนี้ก่อนเร็วเข้า นี่ไงเราเจอทางออก
ตามมานี่เลยพี่ฝนนี่ตามมาทางนี้
กำลังตามไปนะตามไป
รอฉันด้วยดิ
เฮ้ นั่นนั่นลาวา
ใช่แล้วเนี่ยมีตุ๊กตาทองคำอยู่อะ
หรือว่านี่จะเป็นรางวัล
รางวัลอะไรอะ
ใครกำลังมา
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหโอ้โหมาแล้วแบบนี้จะต้องวิ่งหนีกันแบบสุดชีวิต
พอเราหยิบตุ๊กตาปุ๊บงูเขาก็พุ่งออกมาเลยทันทีพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องรีบไปโอ้โหมาแล้ว
โอ้ยเร็วๆเข้า
อยู่ไหนกันหมดแล้ว โอ้โหพี่ฝนวิ่งตามไปไม่ทันอื้ออื้อโอ้โหมีกับดักหนามแหลมคมมีต่างหาก
ทางนี้
เข้ามาไหม โอ้นี่ไงเขาติดไอ้นี่อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะกำแพง
เขาติดกำแพงข้างบนอยู่
เพราะฉะนั้นเราสามารถหนีออกไปได้เหรอเส้นทางยาวไกลตรงนี้ จะมีงูออกมาอีกหรือเปล่า
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีจริงเหรอ
จริง
เหรอนั่นมีจุด save แล้วพวกเรา
แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยพี่ฝน
มีอะไรหรือเปล่า
เหมือนจะเป็นน้ำตกแล้วอ่ะ
น้ำตกเหรอ
ใช่แล้วนี่ไง
โอ้งั้นหมายความว่าเราก็รอดแล้วนี่นา
แน่ใจเหรอ
นี่ไงเป็นน้ำตกจริงด้วย
ฉันว่าเรารีบออกไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนเหมือนพี่ฝนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากข้างหลังล่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหันกลับไปดูโอ้โห
โอ้ ย
โอ้โหโอ้นี่ไงงู
เขายังตามมาอยู่เลยพี่ฝน
มีงูออกมาจากน้ำตกแย่แล้ว
หนีก่อนเร็ว
ข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรรีบวิ่งก่อนเถอะ
เดี๋ยวก่อนรอด้วยโอ้โหน้ำตกของจริงเลยพวกเรา
ข้างหน้าก็มีน้ำตกของน้ำตกอีกทีนึง
ถ้าอย่างนั้นกระโดดเลยดีกว่าโอ้โอ้เกือบไป
เป็นไงบ้างอะ
เขาตามเรามาเปล่า
เขาไม่ลงน้ำตกอันนี้มานะ
จริงเหรอ
น่าจะสุดเขตของเขาแล้วอะ
หรือว่า นี่เราชนะแล้วไง
มาทางนี้ทุกคน
อ๋อนี่ไงฉันเห็นคำว่า winner แล้ว
ฉันเจอแล้ว
ออในที่สุดพวกเราก็ผ่าน <laughs> โอ้โหน้ำตกนี่กระโดดลงมาได้ไงอ่ะ
เราเข้าเส้นชัยแล้วนะ
เข้าเส้นชัยแล้วเหรอ
ใช่แล้วตอนนี้พี่เอกกับปุ๊กปิ๊กเข้าเส้นชัยแล้ว
นั่นไง เราหล่นลงมาจากตรงนั้นแล้วคุณงูเขาก็ไม่ตามมาแล้วด้วย
เขาคงไม่อยากตามลงมาตรงนี้อะนะ
เพราะว่าเราชนะแล้วไง
ใช่แล้วเพราะว่าเราชนะแล้วนั่นเอง
ว่าสุดยอดไปเลยไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราจะผ่านด่านผ่านด่านคุณงูยักษ์มาได้ไงอ่ะ
ใช่ใช่เราผ่านมาเรียบร้อยแล้วพี่ฝน
ข้างหน้านั่นคืออะไรนะพวกเรา
ข้างหน้านี่เป็นอุปกรณ์เสริม
ฮะ มีอุปกรณ์มีรางวัลให้เราด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วมีพรมวิเศษแล้วก็สปริงวิ่งเร็วกับสปริงกระโดดสูง
อ๋อจริงเหรอ
จริงดิ
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะทดลองใช้พรมวิเศษหน่อยก็แล้วกันวู้ฮู้โอ้บินได้สูงใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วบินได้อิสระมากเลยพรมเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนขอบินไปดูที่บ้านของคุณงูตรงน้ำตกก่อนนะ
เขาคงไม่ออกมาแล้วละมั้ง
ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเรามีพรมวิเศษเราสามารถวิ่งหนีเขาได้แน่นอน
จริงหรือเปล่า
นี่ไงมาแล้ว เขาไม่ออกมาแฮะ
เขาไม่มาแล้วล่ะนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว ก็เขาไปแล้ว
เออเราชนะเขาก็เลยไปงั้นเหรอ
ใช่แล้วเขาไปแล้ว
โอ้สุดยอดไปเลยงั้นหมายความว่าวันนี้เราก็สามารถวิ่งหนีคุณงูยักษ์ได้ประสบความสำเร็จ
ถูกต้องเราประสบความสำเร็จในการหนี
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย